อุปกรณ์ช่าง เพิ่นมาซอยกันเฮ็ดตั้งแต่เช้า ไคอยู่
ตะวานตะกอน
ตะวานตะกอนอีก บัดทีนี้แก้ปัญหาใหญ่ตัวนี้ได้อีก โดนเติบแล้วไป บัดทีนี้ ระบบใดมันสิมาเป็นอีก เป็นนายช่างประปาทั้งหลายแหละ มีหน้ามีตาให้ อบต. หนองอึ่งเด้ ช่างรุ่นนี้ ช่างชุดนี้ มีปัญหาเรื่องน้ำ
อ้าว ที่มาเหลืออยู่
ก็แก้ไขได้
เอาท่อลงมันสิกวนที่น้ำ
เป็นหน้าเป็นตาให้ อบต. ให้ผู้บริหารเด้นี่ นายช่างชุดนี้ มันต้องยกย่องชมเชยได้ทำดีเนาะ ต้องยกย่องชมเชยทำดี คือเขาแก้ไขให้ได้ บ่ต้องท่าแต่ผู้บริหารสั่งอย่างเดียว มีปัญหาหม่องใดเฮาก็พากันแก้ไข
น้ำไหลไปสะดวก
น้ำไหล แต่เรื่องไฟนี่บ่ค่อยฮู้ปานใด บ่ ไอ้ผมเองบ่ฮู้ครับ บ่ฮู้ว่าเขาแก้ปัญหาได้รวดเร็วทันใจบ่ แต่เรื่องน้ำนี่ประสบเองนี่ มีปัญหาหม่องใดเขาเจ้าก็ซอยแก้ซอยไข บ่แม่นปล่อยให้มันเป็นมื้อเป็นมื้อไปจึงแก้ไขได้นี่ บ่แม่น ผู้ที่เขาเจ้าเบิ่งเฟซ เบิ่งโซเชียลเขาเจ้าก็เห็นอยู่ดอก ว่าปัญหามันเกิดจั่งใดแบบใด เอาให้มัน พอให้มันได้ใช้ก็เอาละ หม่องใดก็ได้ ถ่ายทอดให้ได้เห็น เมื่อคืนนี่น้ำแห้งเลย หัวค่ำ คือมันเลยก็ต้องปิดนะ ปิดได ปิดไดที่ดูดขึ้นหม่องเทิงๆ นี่เนาะ ปิดไดดูดขึ้นเทิงๆ ขึ้นเพื่อจ่ายนี่ปิดเลย น้ำเลยบ่มีใช้เมื่อคืน เพราะว่าตัวนี้ถังเก็บบ่มีน้ำ สาเหตุเห็นแล้ว มันเป็นแป๊บ มันเป็นท่อแป๊บนั่นล่ะ มันขาดนั่น มันเข้าขี้สนิมมันโดนแล้ว มัน 4-5 ปีแล้วบ่เนาะ ของก็ได้ ตามที่เดาคือคาดการณ์นะแม่นอีหลี เอ้า เพิ่นแก้ไขให้แล้วดีแล้ว